ถ้าเราทำกรรมดีมากๆ เมื่อถึงผลที่มันจะให้ก็ไม่มีอะไรจะมาต้านทาน ในบุญกุศลในกรรมนั้นได้ด้วยอำนาจแห่งบุญ ถ้ามันมีกำลังมากความคล่องตัวในทางโลกมันก็มีมากเช่นเดียวกัน สมเด็จพระพุฒาจารย์ (โต พรหมรังสี)เป็นผู้ให้โอวาทนี้ คำที่นะคะหลวงปู่โตนะคะมอบให้กับเรามีโอวาทเยอะแยะมากมาย หนึ่งในนั้นก็คือนะคะกรรมเจ้าไม่เคยสร้างจะไปเที่ยวขอกับใครเล่า นี่คือเป็นวลีที่เรานะคะจดจำอยู่ในจิตในใจของพุทธศาสนิกชนเยอะมากนะคะ นี่คือสิ่งที่เป็นโอวาทธรรมที่ นะคะแสดงความชัดเจนเรื่องราวของการสั่งสมบุญจะนำสุขมาให้ และไม่มีอะไรที่จะต้านทานในเรื่องเราบุญกุศลของอำนาจบุญของเราได้ ถ้าเราเป็นผู้สร้างเอง ในทางกลับกัน ถ้าเราเป็นผู้ที่ประสบความทุกข์อยู่ในปัจจุบัน เราก็อย่าเพิ่งไปโทษปี่โทษกองโทษอะไรทั้งสิ้น เราเท่านั้นก็เป็นผู้ที่ไปสั่งไปสร้างไปสะสมจนมันเกิดผลลัพธ์ต่อหน้าต่อตาเรา ดังนั้นสิ่งที่เราจะตั้งสติได้ก็คือเราจะนะคะยอมรับแล้วก็เริ่มต้นนะคะในการสร้างสิ่งดีงามใหม่ในปัจจุบัน เพื่อเราก็จะไปรับผลนะคะที่เป็นผลดีๆนะคะสิ่งดีๆในการสร้างจากปัจจุบันของเราด้วยสติในอนาคต แล้วก็นะคะจงใช้บทเรียนและรำลึกไว้ว่าสิ่งที่เราได้รับกรรมนะคะที่เป็นความทุกข์นั้นน่ะเราสร้างยังไงเราก็จงงดเสียและจงหมั่นสร้างกุศล เพราะกุศลนะคะก็จะนำมาเรื่องความสุขมาให้ตัวเราที่เป็นผู้สร้างนั่นเองค่ะ